สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับรังสิตคลอง 15 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ หมู่บ้านนี้ถือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเป็นแหล่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ จุดเด่นของหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 คือ เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายชนิด เช่น ไม้ดอก ไม้ประดับ บอนไซ ไม้ถัก ไม้ล้อม และอุปกรณ์ในการจัดสวน นอกจากนี้หมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับยังถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยค่ะ อีกทั้งได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวตามโครงการ Unseen in Thailand วิถีชีวิตในมุมมองใหม่ ประเพณีและวัฒนธรรม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมเส้นทางแห่งความสุขของจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งนอกจากจะไปสัมผัสกับพันไม้หลากหลายชนิดแล้ว คุณยังมีโอกาสสัมผัสกับชีวิตของชุมชนพอเพียงที่อยู่กันอย่างมีความสุขอีกด้วย ซึ่งเมื่อเลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับตลอดสองข้างทางของถนนระยะทางกว่า 9 กิโลเมตร จะพบกับความสวยงามของพันไม้ที่มีหลากหลายสีพันธุ์ มีทั้งพันไม้ไทย พันไม้ต่างประเทศ พันไม้หายาก พันไม้ดอก พันไม้ประดับ และพันไม้ผล จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง ซึ่งแต่ละร้านจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่จำหน่ายในกระถางสำเร็จรูป หรือว่าเป็นแบบที่กำลังเพาะพันธุ์อยู่ มีร้านขายกระถางหลากหลายชนิด ประติมากรรมต่างๆ หินจัดสวน และผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ซึ่งน่าจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นเส้นทางแห่งความสุขอย่างแท้จริง เส้นทางแห่งธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก เส้นทางแห่งวิถีความพอเพียง เส้นทางของการช้อปปิ้งแบบรักโลก เส้นทางที่รอคุณมาสัมผัสค่ะ
วันนี้เป็นวันจันทร์
ฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบรอบบ้าน
พรุ่งนี้วันอังคาร
บ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว
ต่อมาก็วันพุธ
ฉันจะปลูกสายอยู่ตรงท้ายครัว
พฤหัสแน่นขนาดไปทั่ว
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมอง หัวใจฉันคับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบาน วันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญกับวันอาทิตย์ ลาลาลาลา ลาลาลาลาลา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 
วันนี้เป็นวันจันทร์
ฉันจะปลูกทานตะวันให้รอบรอบบ้าน
พรุ่งนี้วันอังคาร
บ้านไม่รู้โรยฉันจะโปรยริมรั้ว
ต่อมาก็วันพุธ
ฉันจะปลูกสายอยู่ตรงท้ายครัว
พฤหัสแน่นขนาดไปทั่ว
มองดูรอบตัวเต็มไปด้วยพันไม้ พอถึงวันศุกร์ฉันก็ลุกขึ้นมาเมียงมอง หัวใจฉันคับพองฉันมองต้นไม้ด้วยใจเบิกบาน วันเสาร์ตอนบ่ายบ่ายต้นไม้พันไม้ก็แลละลาน ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแสนสุขสำราญกับวันอาทิตย์